สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการสยามนี้มีเรื่องเล่า วันนี้ครับมาตามเสด็จพระพุทธเจ้าหลวงนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีและก็จังหวัดชัยนาทเราเริ่มกันเลยนะครับ ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ พระองค์ได้ไปเสด็จเยี่ยมศาลาการจังหวัด ซึ่งในขณะที่พระองค์เสด็จเยี่ยมนั้น ยังคงเป็นศาลาการจังหวัดที่สร้างจากไม้นะครับ ก็งดงามอยู่นะฮะต่อมานะครับ ภายหลังได้มีการสร้างเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนนะ แล้วก็แล้วเสร็จนะฮะในปี ที่พระองค์ได้เสด็จสวรรคตนะครับ ล่วงเลยไปหนึ่งปีนะ อาคารนี้ใช้งานมาหลายปีครับ นับอายุได้เป็นร้อยกว่าปีนะฮะแล้วก็ตอนหลังได้มีการสร้าง ศาลาการจังหวัดที่ใหม่ครับนะ อาคารหลังนี้เนี่ยนะครับก็เลยถูกขึ้นทะเบียนนะเป็นโบราณสถาน ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เพราะว่ายังได้อนุรักษ์ของเก่าเก็บไว้ดูนะครับถึงอนุชนรุ่นหลังถึงสถาปัตยกรรมนะครับ ซึ่งมีความงดงามแบบยุโรปนะครับ ได้ถูกขึ้นทะเบียนในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม ครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ พระองค์ได้เสด็จไปที่จวนผู้ว่านะครับราชการจังหวัด ซึ่งในเวลานั้นพระองค์ได้บันทึกไว้ในหัตถเลขาว่ามีสภาพที่ทรุดโทรม แต่จากรูปที่ผมได้นำมาลงไว้นะครับ ใน การบรรยายเกี่ยวกับการเสด็จประพาสต้นนั้นก็อยู่ในสภาพที่ดูดีครับ แล้วก็อยู่ในสุมทุมพุ่มไม้นะ แล้วก็ถือว่า งดงามแล้วก็ดูร่มรื่นนะครับ หลังจากเสด็จจวนผู้ว่าแล้วนะครับ พระองค์ก็ไปที่ วัดพรหมสาครครับ วัดนี้นะครับชื่อเดิมเรียกว่าวัดบางพุทรา ก็ตามตำบลเลยครับที่ ที่วัดอยู่ เป็นวัดที่มีความสำคัญในการถือน้ำพิพัฒน์สัตยาอีกหนึ่งวัดนะครับ ซึ่งนะครับเมื่อก่อนเนี่ยนะครับหน้าวัดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นที่จอดเรือ ขนถ่ายสินค้าโดยเฉพาะสินค้าทางด้านการเกษตรข้าวนะประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปีที่แล้วเนี่ยมีการถมนะถมคลองนะที่อยู่เลียบข้างวัดเนี่ยเป็นถนน ทำให้คลองมีลักษณะที่แตกต่างจากที่อื่นๆคือว่ามีความคดเคี้ยวคล้ายๆกับลำน้ำนั่นเอง พระองค์ได้ เขียนไว้ในหัตถเลขาอีกเช่นเดียวกันว่าที่เนี่ยเป็นที่แรกนะแล้วก็เป็นวันแรกที่ฝนไม่ตก เพราะว่าพระองค์นั้นเสด็จ พระราชดำเนินประพาสนะครับในช่วงฤดูฝนนั่นเอง หลังจากนั้นแล้วพระองค์เสด็จไปที่เมืองอินบุรีครับนะแล้ววัดที่ไปนั้นก็คือวัด สนามชัย หรือวัดประสุทธิ์ ที่วัดแห่งนี้นะครับได้มีการ เรียกว่าให้ พระยาโบราณราชธานินไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับว่าสามารถที่จะจอดเรือได้หรือไม่ เหตุเนื่องจากว่าถ้าน้ำเนี่ยนะ ไม่ถึงตลิ่งเนี่ยการเข้าไปจอดเรือก็จะลำบากนะ ที่วัดแห่งนี้ครับ พระองค์ได้พบกับพระครู อินทมุนีนะครับ คือพระครูท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถนะครับ เป็นผู้ที่มีความสามารถในการรักษาโรคนะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นยาที่ทำเป็นพวกสมุนไพรนะแล้วก็ในวัดแห่งนี้เนี่ยก็มีของโบราณอยู่เยอะมากเลยนะเป็นพระพุทธรูป แต่เป็นที่น่าเสียดายครับเมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยถูกโจรกรรมไปหลายชิ้นเหมือนกัน แต่มีเขาเรียกว่า ของโบราณอยู่ชิ้นหนึ่งนะ เป็นของสำคัญนั่นก็คือเสลี่ยงเก่านะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า อันนี้ผมว่าพระองค์คงได้ใช้นะครับหรือมิฉะนั้นก็ได้ประทานเอาไว้ให้กับวัดแห่งนี้นะ หลังจากนั้นแล้วครับพระองค์ก็ เสด็จไปที่ชัยนาท อันนี้ก็ถือว่าเป็น ช่วง จังหวัดที่รอยต่อใกล้กันนะครับ พระองค์เคยเสด็จชัยนาทมาครั้งหนึ่งในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่เป็นการเสด็จประพาสต้น นะแล้วก็เสด็จประพาสต้นครั้งที่สองในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าก็คือในครั้งนี้นะครับ ไปที่อำเภอสัพพยาครับ แม่ อำเภอนี้ผมผ่านประจำเลยนะครับเมื่อก่อนนี้นะในวันที่แปดสิงหาคมปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้านั่นเอง ที่นั่นครับ มีสมุหเทศาภิบาลมณฑลนะครับ จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับมาเฝ้ารับเสด็จด้วยก็คือพระยารัตนคุณอุดมภักดีนะ แล้วก็มีการตรวจเยี่ยมนะครับ ก็เรียกว่าแถวทหาร ซึ่งหม่อมเจ้าคำลบปาโมชนะเป็นผู้บัญชาการทหารบกนะที่นครสวรรค์เนี่ย นำเอาเหล่าทหารมา เรียกว่าถวายความเคารพแล้วก็มีการร้องเพลงนะ เรียกว่าเป็นเพลงสรรเสริญพระบารมี พระองค์ได้มีการกล่าวชมนะครับเหล่าทหารเหล่านั้นว่าเป็นผู้ที่มีความเขาเรียกว่า ทะมัดทะแมง เข้มแข็งห้าวหาญ แล้วก็ยัง พูดภาษานะครับชาววังได้เป็นอย่างดีมีพระเจ้าข้านะครับ แล้วก็ พูดได้อย่างไม่เก้อเขิน พระองค์ก็ได้มีการพูดคุยนะครับกับ ทหารในระดับต่างๆ หลังจากนั้นครับ ได้มีการ ล่องเรือนะครับ ไปที่วัด อันนี้ถือว่าเป็นวัดสำคัญนะครับเขาเรียกว่าวัดบรมธาตุนะซึ่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา วัดแห่งนี้เนี่ยนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นการเสด็จส่วนพระองค์แต่ว่าข่าวการรั่วไหลอีกเช่นเดิมก็คือมีประชาชนมาเฝ้ารับเสด็จนะค่อนข้างจะมากนะ และที่แห่งนี้นะครับ ทางวัดเนี่ยนะครับก็คือพระครูอินทโมลี ช้างอินทสาโลเนี่ยแหมทำเป็นซุ้ม ให้สำหรับเสด็จพระราชดำเนิน ในขณะเดียวกันก็ให้ผู้ผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็นักเรียนเนี่ย มา ทำวันทยหัตถ์นะแล้วก็ เรียกว่า ทรงพระเจริญนะครับกล่าวคำว่าทรงพระเจริญไปตลอดทางพระราชดำเนินทีเดียว พระองค์บอกว่า พระครูท่านเนี่ยนะครับได้มีการ สวดมนต์นะครับ มีการเรียกว่านิมนต์พระมาจากหลายที่และหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือพระครูท่านนี้นะ ได้มีการสวดชัยมงคลคาถาให้กับพระองค์ด้วยนะ และพระองค์ได้มีการกล่าวชมว่า สวดได้อย่าง ไพเราะ นะแล้วก็เสียงดังดีแล้วก็สวดได้ ถูกตามอักขระวิธีนะ แล้วก็ยังมีการ ถวายนะครับเป็นย่ามแล้วก็เป็นพัดแล้วก็เป็น เรียกว่า เป็น ของที่เครื่องใช้นะครับสำหรับพระสงฆ์อัฐบริขารต่างๆ เป็นพระครูซึ่งชาวบ้านให้ความเคารพรักมากนะครับเพราะว่า จะ ใกล้หรือไกลนะครับถ้านิมนต์แล้วเนี่ย ท่านก็พระครูองค์นี้ก็จะ ไปตลอดนะครับเหมือนกับว่า เป็นพระครูซึ่ง อยู่กับชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านให้ความศรัทธานะแล้วก็ รับกิจนิมนต์ในทุกที่ครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับไปไหนต่อ นะ วัดนี้นะครับต้องคุยให้ มี เห็นภาพอีกนะครับ วัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่เรียกว่าสร้างมานานแล้วนะ แล้วก็ ถือว่า มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ นะครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งใน แผ่นดินของพระเจ้าท้ายสระ อันนี้เนี่ยมีหลักฐานทางโบราณคดีที่ชัดเจนมากก็คือมีการสลักหินนะครับสองแผ่น นะเอาไว้ที่ด้านหลังอุโบสถด้วย อุโบสถก็ดีนะครับพระวิหารก็ดีรวมถึงพระเจดีย์ซึ่งสร้างเป็นทรงอู่ทองเนี่ยนะครับ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะครับ ในที่แห่งนี้เนี่ย ในช่วงวันวิสาขบูชาของทุกปี จะได้มีการจัดงานสมโภช พระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุไว้ด้านใน ถือว่าเป็นงานประจำปี อันนี้ก็ถือว่าเป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งนะ เนื่องจากว่ามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนทีเดียว หลังจากนั้นแล้วพระองค์ได้เสด็จไปที่ ที่ว่าการนะชัย เมืองชัยนาทนะ ที่แห่งนั้นนะครับก็มี ทางเดินเลียบแม่น้ำพระองค์ก็ถ่ายรูปไว้หลายใบ แล้วก็พระราชดำเนิน นะ ไปทางลาดพระบาทไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ไปแวะเยี่ยมนะ กิจการทางทหารนะครับเป็น เขาเรียกว่า กองทหารนะราบที่สิบหก เขาเรียกว่าสถาปนาขึ้นนะในรัชสมัยของพระองค์ กองทหารนี่นะครับพระองค์ก็ไปตรวจเยี่ยม แล้วก็มีหัตถเลขาว่าทหารนั้นตัวเล็กๆไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็มีความห้าวหาญดี ผ่านมาครับ กองทหารเนี้ย ถูกยุบไปรวมนะครับกับ ค่ายทหารที่ นครสวรรค์ก็คือค่ายจิรประวัติ ที่ดินเดิมเนี่ยซึ่งเป็นค่ายทหารเนี่ยนะครับก็ได้ถูกปรับเปลี่ยนนะให้เป็นศาลาว่าการจังหวัด ชัยนาทมาจนถึงปัจจุบันนี้ นี่ก็เป็นเส้นทางพระราชดำเนิน ในวันนี้ซึ่งผมได้เล่าให้ฟัง ในส่วนของคลิปนะครับวิดีโอเนี่ยการบรรยายก็ เป็นไปตามรูปภาพที่ลง นะที่ได้ให้ชม ส่วนในบทความเนี่ย การเขียนก็จะเป็นไปอีกแบบหนึ่ง จึงเรียนทราบว่า จะมีทั้ง คลิปที่เป็นการบรรยายแล้วก็การเขียนบทความอยากจะให้ติดตามทั้ง ทั้งสองรายการนี้นะครับเพราะว่า จะได้อ่านด้วยนะครับซึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จะได้ทั้งฟังคลิปด้วย ซึ่งก็จะเป็นการบรรยายอีกแบบหนึ่งนะจะได้อรรถรสไปทั้งสองอย่างครับสำหรับผู้ที่ชอบอ่านแล้วก็สำหรับผู้ที่ชอบฟัง สำหรับผมวันนี้นะครับดร.สุวิจักขณ์ ภานุสรณ์ฐากูรขอ ขอบคุณมากครับที่ เพื่อนใหม่ที่ติดต่อมาแล้วผมขอเป็นเพื่อนไปนะครับก็ได้เข้ามา อ่านบทความด้วยนะครับแล้วก็ ให้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ฟังคลิปที่ผมได้ จัดทำอยู่ในขณะนี้นะ แล้วก็บางท่านก็ได้ มีน้ำใจนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นวิทยาทาน ให้กับเพื่อนๆขอด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ เผยแผ่ความรู้นะครับ ให้อยู่ในวงกว้างมากขึ้น ขอขอบคุณมากครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ สิ่งที่ผมตั้งใจทำเนี่ยนะครับ จะเป็นที่ถูกใจ สำหรับทุกท่านที่ติดตามผลงาน และหวังว่าจะ ได้ติดตามผลงานกันไปตลอดนะครับ ผมก็จะได้จัดสรรหาความรู้ต่างๆ ที่ตนเองมีก็ดีที่ไปเสาะหามาก็ดี มานำเสนอมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับผมวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนะ และได้อ่านบทความ ทุกคนนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยด้วยครับ วันนี้นะครับขอให้ทุกท่าน นะ ได้ รับในความสุขอย่างเต็มที่นะผมขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ